สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก CW นะครับผม เมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสถ่ายวิดีโอเอาไว้ในช่วงที่เรามีปัญหาในเรื่องของบุคลากรเรื่องวันขาดงานของเขาเขาไม่มาทำงานบ้างหรือว่ามาสายเยอะนะครับผมก็หลังจากที่คลิปนู้นเนี่ยเรามีการพูดคุยกันไปต่างๆเนี่ย แล้วตอนนี้มันผ่านมาวันนั้นที่เราถ่ายคลิปกันรู้สึกจะเป็นวันที่ 23 มีนาเนาะแล้วก็ณวันที่เราถ่ายคลิปวันนี้วันที่ 9 เมษายนวันที่ 9 เมษายนก็ผ่านมากี่วันแล้ว 23 ผ่านมาประมาณสัก 10-20 วัน วันนี้ผมมาอัปเดตตัวพอร์ตตารางของพนักงาน อันเนี้ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า คนที่มีปัญหา มี stat ที่ดีขึ้น มี stat ขึ้นที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนอย่างเช่น เจ้าคุณคนนี้ ตอนแรกเนี่ยเขาขาดงานค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็เดือนเมษาเนี่ยหลังจากที่เรามีการพูดคุยกันไปเนี่ยปรากฏว่า ตามตกลงของเราก็คือเมษาเราจะเริ่มใช้ระเบียบใหม่กฎระเบียบใหม่ทุกอย่างเขาสามารถทำได้ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาไม่ขาดเลยนี่ แล้วก็อย่างคนนี้ คนนี้ที่มีปัญหามากที่เราบอกเขาบอกว่าอาจจะมีการปรับเงินเดือนลงหรือว่าอาจจะมีการไม่ต่อสัญญางานก็คือเดือนนี้ 8 วันทำการเขาเข้างาน 7.5 วันก็โอเคอีกครึ่งวันเขาลามีเหตุจำเป็นของเขาจริงๆก็ทำให้ stat เขาบวกมาแต่ละคนเนี่ย ตรงนี้จะมีช่องสุดท้ายของตารางเนาะก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์บวกของแต่ละคนแต่ละคนก็พบว่าบุคลากรของเราบวกเกือบหมดเลยจะมีแค่2คนที่ เหมือนจะลดลงมาประมาณ 1% มั้งแต่ว่าสถิติโดยรวมเขาก็ยังเป็นสถานภาพสีเขียวอยู่ก็ถือว่าโอเคก็ ในเมื่อเรามีการพูดคุยกันแล้วใช่ปะแล้วเขาสามารถทำได้เนี่ย วันนี้เลิกงานไวก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะประชุมพนักงานเพราะจะต้องมีการแจ้งในเรื่องมาตรการโควิดต่างๆแล้วก็จะมีการแจ้งในส่วนของ stat ตัวนี้ที่มันเพิ่มขึ้นเพราะผมจะบอกว่าเวลาคนทำดีเราก็ต้องชื่นชมเขาแล้วก็ต้องให้กำลังใจเขาเขาจะได้ตั้งใจทำดีต่อไปก็เดี๋ยวเราไปถ่ายต่อตอนที่เราจะประชุมแล้วกัน โอเค ก็ ช่วงนี้เนาะมันมีในเรื่องของโควิดด้วยแล้วก็ เดี๋ยวมันจะต้องมีในเรื่องของการแจ้งมาตรการต่างๆแล้วก็ในเรื่องของการชื่นชมเพราะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาแต่ละคน โอเคขึ้นเยอะมากก็เดี๋ยวเราจะต้องเรียกทุกคนมาพูดคุยกัน เรื่องที่หนึ่ง คือตอนนี้ผมจะแจ้งให้ทราบก่อนว่าจังหวัดพิโลกเราเนี่ยตอนนี้ เริ่มค่อนข้างน่ากลัว เมื่อวันก่อนเรามีผู้ติดเชื้อในเรื่องโควิด -19 ทั้งหมด4 คน แล้วก็เมื่อวานแถลงเพิ่มอีก2 คนแล้วก็วันนี้มีแถลงเพิ่มอีก1 คน แล้วสถานะณปัจจุบันเนี่ยผู้มีความเสี่ยงสูงเนี่ยเริ่มแตะขึ้นไปที่100 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาแจ้งในเรื่องของมาตรการในช่วงโควิดว่า เรื่องที่หนึ่ง ผมขออันนี้ผมเป็นการร้องขอนะว่าตอนเช้าเนี่ยที่เรามีการสแกนนิ้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมอยากขอให้ทุกคนช่วยจัดการวัดไข้ตัวเองถ้าเกิดพบว่ามีไข้สูงจะส่งไปที่โรงพยาบาลพุทธเพื่อทำการตรวจทันที เหตุผลเพื่อป้องกัน เพราะว่าผมเข้าใจว่าทุกคนในที่นี้เรามีภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายหนี้สินต่างๆ ถ้าเกิดบริษัทเราเนี่ยมันมีคนเจ็บป่วยได้ไข้หรือมีในเรื่องของการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าบริษัทเราจะต้องถูกสั่งหยุดกิจการ มันก็จะกระทบต่อหลายๆ คนเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะแจ้งว่าถ้าเกิดพบว่ามีไข้สูงปุ๊บให้รีบบอกเป็นการส่วนตัวแล้วผมจะรีบส่งไปที่โรงพยาบาลพุทธเพื่อทำการตรวจด่วน แล้วถ้าเกิดพบว่าติดเชื้อ ผมอนุญาตให้พักงานได้ 14 วันแบบไม่มีปัญหาอะไร แล้วเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเราพูดคุยกันในเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือ แล้วก็ต่อมาผมจะบอกว่าสำหรับพนักงานในร้านเนี่ย จุดเสี่ยงก็คือจะมีจุดนี้เนาะที่เรามีการพูดคุยกับลูกค้า ก็เดี๋ยวผมอาจจะ ร้องขอให้ช่วยใส่แมสแล้วก็จะมีพนักงานที่จะต้องออกไปข้างนอก อันนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง ผมก็อยากจะให้จัดการดูแลตัวเอง ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต่ายเอาหน้ากากอนามัยแจกให้กับพวกเราทุกคนไป ก็คือเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะแจกให้ติดไว้ใช้แล้วผมก็จะขอว่าให้ช่วยใส่ให้หน่อย สำหรับเวลาที่จะต้องออกไปเก็บของข้างนอก หรือในพื้นที่อับๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราต้องเข้าไปบ้านของลูกค้าอะไรเงี้ยเราก็ต้องค่อนข้างระวังตัวเองหน่อย แล้วก็ผมจะบอกว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเก็บของที่บ้านลูกค้าเนี่ยแล้วเราดูท่าแล้วมันมีเหมือนเขามีอาการป่วยได้ไข้อะไรอย่างเงี้ยให้โทรกลับมาบอกทางร้านได้นะ ผมสามารถแบบเราอาจจะขอไม่เก็บของเขาได้ ก็มีอะไรอยากให้โทรบอกกัน อยากให้โทรบอก แล้วก็แมสนี่ผมแจกไว้ให้ก่อนแล้วถ้าเกิดหายจริง ๆ หรือว่าไม่มีจริง ๆ หรือหาไม่เจอ สามารถมาขอซื้อจากที่เคาน์เตอร์เราไปได้ ก็เดี๋ยวผมจะเตรียมไว้ให้ ถัดมาก็คือในเรื่องของช่วงนี้ที่มื้อกลางวันของเราโต๊ะกินข้าวเนาะเนื่องจากมันเป็นช่วงที่มันมีในเรื่องของโควิดมา ในเรื่องการกินกับข้าวร่วมกันเนี่ย อันนี้อาจจะ ขอให้ดูแลหน่อยสำหรับใครที่มีน้ำมูกหรือมีไออะไรอย่างนี้อาจจะให้แยกกินจากผู้อื่นสักหน่อยนึงหรือว่าถ้าเกิดไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งกินกับข้าวร่วมกันดีกว่า อันนี้ป้องกันไว้ก่อนเนาะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการขาดลามาสาย เดือนนี้ เยี่ยมยอดมากเดี๋ยวผมส่งค่าเฉลี่ยณปัจจุบันเข้าไปในกลุ่มไลน์เดี๋ยวทุกคนเปิดในกลุ่มไลน์ก็ได้ตารางด้านหลังที่มีเปอร์เซ็นต์เลขสีเขียวเลขสีเขียวสีแดงเนี่ยนะทางด้านหลังสุดเนี่ยที่มี 1% 2% 3%เนี่ย ตัวสีเขียวก็คือเปอร์เซ็นต์การทำงานเริ่มสูงขึ้นอย่างคนแรกเนี่ย อันนี้ต้องชื่นชม M ก่อนเลย M เดือนนี้ใช้ได้ เดือนนี้ใช้ได้นี่ชื่นชมเลย แต่ก็หลังจากชื่นชมไปแล้วก็อย่าเพิ่งดีแตกนะ แล้วก็จะมีน็อตเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น วันทำงานมันเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์มันเลยเพิ่มขึ้นตามนี้ก็เยี่ยมยอดเลย แล้วก็จะมีวออยู่ไหนเอ่ย วอใช้ได้ เดือนนี้ขาดไปแค่ครึ่งวัน ใช้ได้เลยอันเนี้ยชื่นชมจริงก็ขอให้รักษาในเรื่องของความดีตรงนี้เอาไว้เนาะอย่าเพิ่งดีแตกนะเพราะว่าอันนี้เปอร์เซ็นต์เริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วก็จะมีอาร์ต อยู่ไหนเอ่ยเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วเนอะเพราะว่าเดือนนี้เราขาดแค่มีลากิจไปวันหนึ่งเนาะก็อันนี้ใช้ได้ก็ยังไงก็ขอให้ช่วยรักษาไว้ แล้วก็จะมีในเรื่องของการ อยู่ไหนเอ่ยการ เยี่ยมยอดเลยเดือนนี้เข้ามีที่ว่าป่วยวันนั้นวันเดียวที่เหลือเข้าเต็มหมดอันนี้ก็ขอชื่นชมก็ขอให้รักษาในเรื่องอัตราการ ขาดลาให้มันดีอย่างนี้เรื่อยๆอย่าเพิ่งขาดเยอะเนาะแล้วก็สำหรับน้องใหม่สองสาวกับ เหล็กใช้ได้แล้วทำงานเป็นไงมั่งช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาโอเคเนาะไหวอยู่เนาะ งั้นก็น่าจะไม่ติดขัดอะไรแล้วแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้มันเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆก็ขอให้ดูแลปรับปรุงตัวเองในเรื่องพฤติกรรมแปลกๆยกตัวอย่างเช่นตอนเช้า เข้าสแกนนิ้วตั้งแต่ 7:40 แล้วก็ ออกไปข้างนอก แล้วกลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง 8:35 ในกรณีที่เข้ามาสแกนนิ้วแล้วขับรถออกไปข้างนอกตอนเช้าแล้วกลับมาใหม่จริงๆผมว่าอันนี้ขอให้พวกเราช่วยกันดูแล้วเนาะช่วยกันสอดส่องสายตาหน่อยว่ามีเพื่อนคนไหนไหมที่กำลังเอาเปรียบเรา มันมีแล้วตอนนี้ผมดูจากกล้องวงจรปิดสแกนนิ้ว 7:45 แล้วก็ขับรถออกไปข้างนอกแล้วก็ค่อยกลับเข้ามาใหม่ผมว่าในกรณีนี้เป็นกรณีที่ไม่น่ารักแต่ผมจะยังไม่เอ่ยชื่อเพราะมันเกิดขึ้นไม่กี่ครั้งก็จะขอให้เพื่อนๆช่วยกันดูแลสอดส่องแล้วก็ขอให้ช่วยตักเตือนกันนิดหน่อยอย่าให้ถึงมือผมนะครับแล้วก็ในเรื่องของตอนกลางวันตอนนี้มันเริ่มมีมากขึ้นที่ว่ามาสแกนนิ้วแล้วกลับไปพักต่อผมก็จะขอว่าขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเองเพราะถ้าเกิดเราอยู่กันด้วยความเคารพกันด้วยความให้เกียรติกันอย่างเงี้ยเราจะอยู่กันได้แบบมีความสุขแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งคอยหวาดระแวงซึ่งกันและกันหรือคอยจ้องที่จะเอาเปรียบซึ่งกันและกันสำหรับเรื่องสุดท้ายวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะตอน 4 โมงเย็นหนุ่มๆผมจะขอแรงไปเตะบอลหน่อยก็เดี๋ยววันที่ไปเตะบอลน่ะเดี๋ยวผมจะซื้อน้ำที่เป็นน้ำแพ็คอ่ะให้เป็นของใครของมันเดี๋ยวเขียนชื่อไว้ก็คือจะไม่ให้กินน้ำร่วมกันเนาะในวันที่เราไปเตะบอลเราจะเตะบอลกันวันอาทิตย์นี้เวลา 4 โมงเย็นที่พิโลกยูไนเต็ดเราจะไปเจอกันที่นู่นเลยเดี๋ยวผมจะแจ้งเตือนในกลุ่มไลน์อีกทีอย่าไปช้าเพราะว่าเราจองสนามไว้แค่ชั่วโมงเดียวต้องไปตรงเวลาโอเคนะบุมเนาะตามนั้น 4 โมงเย็นก็ประมาณนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ยังไงในช่วงสงกรานต์ฝากดูแลตัวเองหน่อยเพราะว่าตอนนี้จังหวัดเพชรบูรณ์เริ่มปิดไม่ให้เข้าออกแล้วแล้วก็อุตรดิตถ์เริ่มปิดแล้วผมก็ขอให้พวกเราแบบดูแลตัวเองในช่วงกลับบ้านเนาะดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ใครจะไปจังหวัดอะไรที่มันเสี่ยงๆก็อาจ จะร้องขอว่าช่วงเทศกาลนี้อาจจะอยู่ที่พิโลกไปก่อนป้องกันตัวเองไปก่อนไม่ให้ติดหวัดติดอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาผมว่าน่าจะเดือดร้อนพอสมควรสำหรับบริษัทเราโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้างานปกติขอบคุณมากก็ เวลาที่หลังจากที่มีการประชุมกันไปเมื่อครั้งที่แล้วเนาะก็พบว่ารอบนี้เด็กๆของเราเนี่ยดีขึ้นในอัตราการเข้างานอะไรก็ดีขึ้นผมถึงบอกว่าในกรณีที่เวลาที่บริษัทเรามีปัญหาในเรื่องของบุคลากรต่างๆเนี้ยสิ่งสำคัญเลยก็คือการสร้างวัฒนธรรมร่วมกัน การสร้างวัฒนธรรมร่วมกันนะอันนี้คนกลับหมดแล้วขออนุญาตนะ ในการสร้างวัฒนธรรมกันอยู่ร่วมกันเพื่อให้พวกเราสามารถอยู่กันได้แล้วก็ มีการแจ้งในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆ อะไรอย่างนี้เพราะถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องคนเนี่ยสิ่งสำคัญคือการพูดคุย เราสามารถพูดคุยกับเขาได้เพราะผมเชื่อว่าการที่คนที่ไม่รู้จักกันเดินเข้ามาทำงานในองค์กรของเราเนี่ยแน่นอนเขาต้องมีมันต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันเขาเองเขาก็อยากได้ในเรื่องของค่าแรงทำงาน ส่วนเราเองเราก็อยากได้ในเรื่องของผลงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีสิ่งที่ตรงกันได้เนี่ยผมว่าเราสามารถคุยกันได้ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากติดตามของเราไว้ไม่ว่าจะเป็น channel ของทางเพจร้านหรือทาง channel นะครับใน YouTube กับใน Facebook พิมพ์เหมือนกันเลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลส่วนถ้าเป็น channel ส่วนตัวก็จะเป็นเก่ง CW นะครับผม KNG CW แล้วก็ฝากติดตามไว้เวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็เดี๋ยวเราไว้ไปพบกันในคอนเทนต์ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้จะขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ